นี่ มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม
ผมหากินบ่ค่อยหมานดอก
หมานโบดกินน้ำก้นเถ่า
ไปลงไปเลยครับ
บ่เข้าบ่
แสบกว่าไก่อยู่พี่น้อง
โอ้ยสู่ไกลไปเลย
แสบกว่าไก่อยู่
สวัสดีครับผมพี่น้องครับมื้อนี้พบพ่อครับอีสานออดหลอดอีกเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เบ็ดคือเก่า ไปแล้วถ้าแกกับลุงแบงค์นำหน้าไปแล้ว ทางไปให้ ลุงแบงค์ครับ
สวัสดีครับผม นี่ต้องเว่าเสียงดังค่อยหมาน อย่าเว่าเสียงค่อยอย่าเว่าเสียงค่อยๆ
โอเคแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
แหม นั่น
บอกดังหายก็ค่อยๆหน่อย
โอ้บ่ได้ คนเว้าเสียงดังนี่มันบ่ธรรมดาเลย
ลองพิสูจน์มันกันนะ
บ่ได้น้องเหลือซ้ำ จังครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับด้วนกันเหมือนเดิมโอเคครับผมพี่น้องพร้อมแล้วครับโอ้เห็นแต่ดากปากขาว โอเคไปเอา
ไปตัวมันสิคำ
ลุย
ดูพี่น้อง
เอาภาพหน้ามันสิคำเร็ว ไปปองไหนไปปองไหนไปปองไหนก็ไป โซนนี้ละอย่าใกล้กันเด้อย่านพี่หลอก ฝนแหลครับผม มืดเท่ามาเลย ตกแห้งยางครับ ทางนี้กำลังลิ่นๆครับผม ขอใส่เบ็ดก่อนครับผมฝนสีแห้งก่อน จังกึ่ง ใส่เบ็ด พาพายุแล้วครับ ฝนตกยางแห้งเลยครับผม โอ้ เอาขอใส่เบ็ดก่อนครับ ตกยางแรงเลย โอ้
อยากเจอ
จะเป็นโอ้ย
อยากเจออยากเจอ
อยากเจอหรืออยากรัก อยากแก้ล่ำพี่น้อง เป็นส่วนใส่ไก่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นอยาก
อยากเจอคนกี่โมนะ
มาบ่ท่านนี่แย่ได้นี่ มาบ่ท่านก็เสียโจรอีก
หันหน้าใส่กันเลยครับผม
มา โอ้ย ปลาคอหน่อยไปกินของเด็กหน่อยเด้อปลาคอใหญ่ไปกินของคนเฒ่าโอ้คนหนุ่มใหญ่เด้อ
นี่ พี่น้องหัวหันใส่กันเลยครับผม
โอเค <coughs> หัวเหลืองเพิ่นน่ะโอ้ยสวัสดี
นี่หันใส่กันเลย
หัวเหลืองบ่กินดอกหัวเหลือง เออน่ะ
เอาละครับ
เบ็ดเนาะ
ของผมเสร็จแล้วครับ
ไปเหยียบเบ็ดคนเลยนะ
เบ็ด 60หลัง นี่ยางมานี่ก็จะเหยียบมันแล้วเนาะเห็นอยู่ ไปครับ พูดเขาแก้ใส่อยู่พุ่นครับผม
เดี๋ยวเอามาเจอเลย 300เต้น
พูด เขาแก้ประมาณ100กว่าพุ่นเด้อ ลุงแบ่ง105ผม60ขาดพินเตอร์ไว้ตั้งแต่ไปใส่กับเถ่าแก่แม่ เจอเอียนคักเลยแม่ลุงแบ่ง
หน่อยวะ เบ็ดบ่มีสกุลเดียนค่อยขาด
ประเทศถือเยี่ยนง่างๆมันเลยเบอร์15บ่ไหวเด้
บ่
ต้องเบอร์16กับ17
หยอดลงไปนี่นะครับ โอ้
โอ้ กบใส่เบ็ดกันยังสิตดอยู่
ต้นใส่กันเสย ส่วนเด้
นี่ก็จวดไปอีสานนุ่มแม่
ป้าเลียนป้าเลียน
โอ้คนเบ็ดหลายก็ได้เปรียบเสียเนาะ นั่นโอ้ทั้งพี่กระดิ่น
คือสิดินไว้เด้
ผมดินนั่นน่ะ
ดินตัวใหญ่ๆเด้อถือเบ็ด พอได้กินน้ำเพิ่นแน่โอ้
เบ็ดคนนุ่มมันสลาดตัว มันกินน้ำปูเฒ่าแล้วจังจะค่อยติด
เบิดไป ตลาดโพดเบ็ดเสียงเมียงจน โอ้ย
ครับผมลองดูต่อไปครับ
เบ็ดเสียงเมียง มันมีหัดเบ็ดเสียงเมียง
บรรยากาศฝนตกเศร้าหันฝนตกแห้งสำนะ น้องเอ้ย
นี่นะป้ากินเบ็ดดิ หากินน้ำกันแท้แล้วฝนตก โอ้หากินในกันหน้ารอตีนกันแท้ ไม่ว่าหากินในกันแท้อีกอะ
โอ้
มันบ่เป็นกบเนาะ
โนแมนคนพูดทั้งบุญก็สวดตัก
ใช่ล่ะ
ทั้งบุญเด้
โอ้มีคันแท้พอดี
มันมีกันแท้ไหมหัน
ว่าแต่เจ้าสิขึ้นมาหัน
เบ็ดเบิด
ออลอด
เบิดเบิดออดรอเลย
ไม่ออลอดอีกล่ะ จาน
โอ้มื้อนี้สิได้อาศัยกินน้ำผู้เฒ่าอีกแล้ว ที่เขาแล้วเบ็ดคนหนุ่มสิถือจังในวันนี้
บ่ได้เอามา เสียเปรียบอันนี้ล่ะ
มันเป็นน้ำตำราตัวเนาะ ตำรากฎเกณฑ์กฎกติกาตั้งไว้เด้
หาแต่ผู้เฒ่าเลี้ยงอย่างเดียว ไปนำผู้เฒ่านี่สบายใจดีเนาะ
เห็น
โอ้ย คักโพดเอาเพิ่น เดี๋ยวเสียงเมียงกับมา
ไปครับผมพี่น้องครับดุนกัน
เดินไปใส่ จังกึ่งแท้
ไป
บ่าวอีสานเลยมีตะคว้างป้าไหมมึงที่ละเปลี่ยนเตือนเลย อู้นี่มันปองน้ำไหลนี่ เห็นบ่นี่มีตะคว้างป้าเตือนเลยเปลี่ยนทั้งไต เป็นร่องมาเลยอู้ปลาเขาใหญ่คักๆเสร็จ โจร
ได้กินน้ำผู้ใหญ่แท้บัดนี้
<laughs> เบ็ดมาหอดพอดี เบ็ดมาหอดพอดี
โอ้โอเคเฮา ได้บอกลุงเองเลย
โอ้ ยังสิขาบไว้ยังก่อนยังก่อนบ่ได้ดอกบ่ได้ดอก มาเอาเหยื่อกันขึ้นเรื่องโคก โอ้ไว้ใจบ่ได้เลย
ไปครับผมพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วย่ามเบ็ดกลับคืนมานี่เรากลับคืน
ฮักเพิ่น
โอ้คือนิ่งเลยลุงแม่ บักหอยดึง บักหัวเหลืองครับผมพี่น้อง ให้ไปลุงแม่
นี่ดิ
โอ้โห อุ้ย บ้าตัวละ
ป้าที่มาหอย
โอ้ยยันบักหอยอยู่
เยี่ยมหน่อย
น้องนี่กับโมเมน น้องนี่โมเมนครับ นั่น น้องแดง นี่น้ำหย่อนมั้ง น้องนี่วะ โอ้ลัง เสือหอยบ่วะ โมเมน ป้านะครับ โอ้เดี๋ยว แต้มแรกมาแล้วครับผม คุณหมอครับปลาเข็งปลาเข็งครับผมพี่น้องนะ โอ้ ขาวเอ้ยคือเป็นอย่างสีน้องบานโอ้ โอ้ตะเกียเฮาไปยังอ่ะตะเกีย ไปยัง ปลาดุกหมด ขั้นเบ็ดโค้งไปอีกทีเลยครับผมเนี่ยเว้ย อยู่ปะเนาะ นี่ครับผมนี่ขั้นเบ็ด ถอนเลย อยู่บ่ อยู่บ่ อย่ามาอยู่อยู่อุ้ยเอียนตัวทอยอย่างนี้ ไปหลากมาเจ็ดเนาะ หญ้า หญ้าไว้ครับหญ้าไว้ โอ้ อยู่เฉย เนาะ ไปแล้วต้น เห็นแล้วครับ เย็นกำลังงามๆเนี่ยเนื้อพลอยๆทำนี่ เดี๋ยวเลย ปลาคอหวกพี่น้องเอ้ย ถึงเบ็ดก็ต้องเอาตัวนี้รุ่นนี้นี่ เท่าแก่ได้ตัวใหญ่ปานไหนเนาะเห็นห้องอุ้ยอุ้ยอยู่ แล้วครับ <laughs> ปลาคอหัวอีกแล้วครับผมพี่น้อง นี่แต่รุ่นนี้เสยเลย เดี๋ยวขอปลดก่อนครับ ของผมเสร็จแล้วครับใส่ปลาคอหวกสองโตยังถี่พี่น้องเห็นละเมืองของถอแก่บ้านี่ โอ้ย ได้กินข้าวน้ำถอแก่แล้วเว้ยนี่ เอา เมืองของผู้เฒ่าเด้อบ้านนี่
มันอยู่
คน
พอได้ปิ้งอยู่พอได้ปิ้งอยู่
เดี๋ยวรอลุงแบงครับผมเดี๋ยวเราไปเห็ดกับเขาวกำลังกินแล้วออกมาย่างอีกทีนึง ได้ละเพิ่งนี่
มันก็ได้เลยเนาะครับ
โอ้ปลาคอหัวคือกันตัวนี้
โอ้บ่ห่วงเลยครับเบิ้ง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 
เฮ้ย
นี่
โอ้เด็กกินตัวกว่าต้องพูดเถาอยู่ดีตัวนี้ปลาดุกสอง ปลาคอ
สามมาดู
โอ้ปลาคองามตัวนี้ไม่ได้เทิงตีเนาะ
ได้เช่นครับ
โอ้
นี่ละแนวกินแรงให้กินอยู่ครับให้กินอยู่นี่
โอ้ได้กินน้ำผู้เฒ่าอีหลีมื้อนี่
ยกเข้าเลย
นี่ผู้เฒ่า
ผู้ถามว่าไหนอยู่ส่วนไหน
โซนเทิงนี่แล้วนี่
อุ้ยป้าอยู่นี่ งานเดียว
มันออกจากสาวันอยู่
นี่ก็ได้ยิง พุ่นบ่ได้เลยได้ปลาคนหน่อย
บ่มี
ตั้งนั้นบ่มีไม่จะมาขอหน่อย
ไม่ได้อยู่งานเดียวนี่
บ่ไปเอาไปเด็กปากกินมากินกันครับ อันนี้ของเฒ่าแก่ครับผมพี่น้องครับ นี่ของผมนี่ผมเทให้เหมือนหน้าตักเลยครับ นี่ เหมือนออดหลอด <laughs> ปลาคอ2-3 ตัว
โอ้ โห ผมจะเมื่อกินข้าวเฮือนเด้อ เด้อ
บ่ เมื่อก็ได้เอาป้าไว้นี้
ผมเมื่อกินข้าวเฮือนจ้าเมียโทเอิ้น
โอ้ยบ่แซ่บหรอกกินได้กันเลยแซ่บ
เมียอยากกินปลาดุกกันนะ
โอ้ยต้นเก่ากินมันเหมือนอยู่แล้วมา ผมหากินบ่ค่อยหมานดอก
หมานโพด กินน้ำก้นเฒ่า เดี๋ยวหนุ่มใหญ่เลี้ยงเองก็ได้
จัดไปครับ โอ้มือนี่ลุงแดงจัดให้ไปเลย
ครับผมเบิดถุงเลยครับ
โอ้ว้าวุ่นวะว้าวุ่นวะ
ว้าวุ่นแล้วครับวุ่น
จังกึ่ง เฮ้ยได้กินน้ำผุดเต่าเลย
เบ็ดหมานก็เบ็ดหมาน
นี่ล่ะครับผมผลดีของการหาอยู่หากินกับผู้เฒ่า
ฝาก FC ครับผม ยังขายอยู่ด้วยเบ็ดครับผม
ครับ
เบ็ดหมานใส่ขันมีป้าถือบอลุดก็ได้ครับผมจังกึ่งเลย ใส่ย่ำได้ได้ย่ำนั่นขันมีป้ากิน ยังทำการขายอยู่ครับผม
ขายเรื่อยๆอยู่
ครับผมสั่งมาได้ครับ
เอาเดือดเก่าๆเบิร์ยังครับ
ยังอีกอยู่400กว่าหลังครับผม
จัดไปครับผม เนี่ยมื้อไหนเห็นว่าจะเอามาจาก400หลังเลย
ยานเจ้ายาน
มื้อนี้ผมจะเฮ็ดเมนูแกงส้มปลาแซ่บครับผมไทยพวกเครื่องหมอเครื่องมันหลายๆนะ วิธีการเฮ็ดแบบแซ่บๆมื้อนี้สิลองเฮ็ดมั้ง
จังกึ่งพี่น้อง เดือดร้อนอีกแล้ว
ว้าวุ่นทุกวันเลยที่ออกไหม
โอ้ยมีงวดเดียวล่ะได้กินหวัดเอียนน้ำเพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่า นอกนั้นมีแต่คนหนวดเฒ่านุ่มใหญ่เบิด
ก็มีบ้างที่คนหนุ่มออก
กันปลาดุกเพิ่นว่าพ่อเฒ่ามักเพิ่นน่ะ แต่ว่ามื้อคืนได้หลาย ก็เลยเลี้ยงนุ่มหน่อยสิหรอครับปลาดุกนี่ครับเฮาสิต้ม
เอาไปขังมาที่ใต้ทิพย์มาที่
ครับเฮาสิต้มครับผมต้มสมเนาะ
ครับ
แซ่บๆครับผม
ผมสิขัวพวกข่าพวก หัวหอมกับพริกสดก่อนนะครับผม มันหอมค่อยมาตำ สีใหม่ๆนี่หน่อยค่อยมาตำ พริกแห้งเฮากับสิขัวใส่น้ำครับผม ให้มันหอมๆถ้าพริกแห้งพริกสดนะครับ พริกแห้งนี่สิดับข้าวกิน ข้าวป้าได้ดีนะ ใบมะขามใบมะกรูดลงไปแล้วครับใบมะขามที่นี่ นี่ เมื่อกี้ผมลืมใส่เกลือ ตอนตำพริกใส่ตอนนี้ก็บ่เป็นหยังดอกใส่น้ำปลาร้าลงไป นัวๆครับใส่ปลาลงไปเลยครับ นี่ทั้งปลาทั้งเอียนนะครับผม เป็นตัวไปเลย ใบมะเขียบหน่อยนึงครับผมแล้วก็ ผักอีตูลงไปอย่างสีแล้วครับนี่
มันบ่ขึ้นดอกบ่
ที่นี่กับปรุงตามใจชอบเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาอ๋อ หอมห่วยๆเลยขาดแต่ผักขะแยงใส่เนาะ ใส่กะเพราไปแล้วครับ มาดูกัน เครื่องเยอะมากเลยครับ
มีแก้วบ่เท่าแก้ บ่มีแก้ว
แซ่บเนาะ
เกือบเจอเลยเนาะ บ่เข้าบ่
แซ่บกว่าไก่อยู่พี่น้อง
โอ้ยสู่ไกลไปเลย
แซ่บกว่าไก่อยู่ อย่างนั้นเนาะ ผมชอบนิดๆเลย ผม แอบสดหนาหอนๆแซ่บเนาะ
โอ้โห
ครับอะไร
แม่หมู เรียนเสีย
โอ้ ตามภูเขาหนังเหนียวสิแล้ว หยาบหยาบ หยาบ
หนักหนัก
มาบนเตาจะออกหยาบหยาบแน่นอน มันยาวก็ต้องแบบ
บอกมันตัวใหญ่
มันออกหยาบหยาบก็
ตัวใหญ่ แห้งมาเหลือเลย จากฝนไปย่ำเบ็ดกับเปียกแล้วเนาะ
มาเด้อครับ FC สุโขทน มาเด้อเปียกๆเอ้ยเสือที่ให้มาบ่ท่านไปสกินอยู่ หลายเดือนแล้ว
พี่นาหมดแล้วคือ
จนทีมงานจนหลงมันเหรอ
ลงไปไหนได้เลย
หลงแล้ว
ลงไหนได้ หลงไปว่าคือว่าเอาไปติดมันได้หลานบ่
บ่ไปที่เกียรผมก็เอาไปนั่นเลยแต่ว่าร้านมัน สงสัยร้านมันปิดบ่
มันติดพิษมันบ่เปิด
ยุบโต้ลงดิ มันบ่เปิดมันก็ปิดแล้วเนาะ
มันบ่เปิดกับพิษดิ
ว่าผมอยากเขา อย่าร้านเขาเจ้าหนูเนาะ ไอ้หลอดไว้ก็ไปเห็นหลอดมัน แปลกอยู่ โอเคเรียบร้อยครับผมกินอิ่มหนำสำราญแล้วเรียบร้อยแป้งชุดแล้วโอ้โหลุงแบ่งสองชั้นครับผมเสียกันฝนเรา ข้างในเปียกแล้ว โอ้โห 1 2 3 4 4 ชั้นเอาครับผมครับ รอบนี้กล่องอยู่ครับหนุ่มใหญ่ครับผมพี่น้องครับ
ทำงานแล้วครับผม โอ้ยป้าอย่างเนาะยอกยอกยอกนี่ตัวใหญ่ขึ้นตัวหน่อยโอ้ปลาคอน้อย โอ้ มีแต่ใส่ปลาคอหัวครับผม ยา มีแต่ปลาคอหัว คอหัวคอหัว หัวเก่าหัวละ แต่ปลาคอหัวครับผม รุ่นตากแดดครับนี่ป้าไหม โอ้ย กินเลือกสนะ คอหัวก็ได้
ให้ตัวเด็กตัวปอหัวโลก
แต่คอหัว
ทั้งนี้ได้แต่อีหอยหัว
<laughs> ใบสารมาได้แต่บอกหอยหวกว่าสินะคุณ อันนี้ปลาคอหวก ปลาแต่ป้าสิเลียนนี่เห็นโมเมนมีแต่ปลาคอหน่อย หน่อยเก้าหน่อยแล้วครับ ไอ้บอกอย่าถึงหน่อยถึงหน่อยเก้าหน่อยสิ เอ้ย หลังนี้เนี่ยเพียงไหนนี่ โอ้ยหลอนว่ะพูด ป้าแลนอยู่ หลอน ป้าแลนกำลังเขาเบ็ดครับผม หลอนก่อน ทำงานแล้วทำงานแล้ว โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ดุกครับดุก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  ดุกครับ ปลาดุกปลาดุกโอ้ ดุกอ้วนเลยครับ นี่ มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม โอ้ ปลาดุกครับ ดุกอ้วนๆเลยครับผม โอ้ยโทรศัพท์กระทายไปได้พี่น้องเอ้ย เอาละ ปลดกันครับ โอ้นี่ดิ
ยัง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 
โอ้ โห
โอ้
จังกึ่งพี่น้องโอ้หัวขาวครับ ของแท้ของแท้ ของแท้ครับของแท้
ว่าสิลักอยู่ เพิ่นยันจะลักป้าเพิ่นหลังผุ่นเพิ่นบ่ยามเลย โอ้แน่นอนเนี่ย
ต้องมาทางนี้ก่อน ว่าได้ดอก มันเคยมีแผลมันเคยมีแผล
ว่า แพ้ยังครับ
แผลหลักป้าเบิดนี่นะ
แน่ลักตอนไหน
โอ้ความเก่าความเก่าอย่าไปบอกมันเนาะ เดี๋ยวมันสิหู
เอาครับผม
จังกึ่งพี่น้อง ว่าแล้ว
เราเตือนคุณแล้ว
เราเตือนคุณแล้ว
ไปครับผมพี่น้องครับลุ้นกันต่อไป นั่งนี่เหงื่อยังอยู่ ฮึบ ฮึบ คือหนิ่งวะ มันก็ได้เหงื่อ โอ้เบ็ดผมเสียไปไหนฮึ
ยังอยู่
โอ้ คือยังขาวๆข้างขาวๆเมนบ่ โอ้ ไปเรื่อยๆครับผม
แม่
ฝนตกเนี่ยก็เปียกเนาะ
เนี่ย เอียนบ่ เอียนบ่คือเป็นสิ
ก็สิเอียนตัวพันอุ้มหนุ่มบ้านนั่นไง
คือมันแม่
อุ้ยบ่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 ลูกแม่ง
ใช่
บ่คอบ่คอ
โอ้ โหตัวงามตุน
เอาแล้วงึงงัก้มักงึงงัก
โอ จังกึ่งเลยครับ
มักงึงงักเอาเลยครับ
บักงักบักงัก
โอ้ยมันก็เขาวัดเอียน
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเนี่ย
เจอตัวแล้วครับเอาเอา
โอ้ เห็นรุดเด้อ
เอาเอาเอา
เบ็ดมีคุณภาพบรุษ
เอา เอาเอา
คุณภาพบรุษ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบ
คุณภาพบรุษ คุณภาพบรุษครับโอ
โอ้้
อ้วนเสย
เอามาแล้วครับ เอาแล้วครับ
เอาละเอาละ มาแล้วมาแล้ว จังกึ่งเลยครับผม เราเตือนคุณแล้ว โอ้กินเล็กเถอะพ่อก็เอ้ย
กินลึกเสย
เสยเลย เด็กก็บอกว่าขอแต่ถือนี่
โอ
เป็นของเจ้าของ
้ ย
นี่
ตัดเสือเลย
ตัดครับ เบ็ดเราเยอะ
<laughs> เบ็ดเราต้อง400
เบ็ดเราตั้ง400
<laughs> เถ่าแก่ไม่เสร็จแล้ว โอ้เถ่าแก่บ่ได้เข้ากล่องเลยเว้ย
เราเยอะ
กล่องมือนี่กล่องตัวเดียวครับผมเอาอีกแล้วว่าอยู่ได้ยินเสียงมันมา ยินเสียงมันจุ้มๆ
บักกิโลครับบักกิโล อีก3 ปีครับ
นี่ก็ให้หนุ่มใหญ่ไปซะเพิ่นได้ตัวใหญ่ล่ะ
โอ้โห
มื้อนี้ มื้อเช้าก็ให้หนุ่มน้อยไปซะ
อันหอย ไป ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่เลยเนาะ
เมื่อล่ะ เขาก็ไปนี่เลยติออกไปเลย
ปลาสวบ ดิ้นหรือเบ็ดบ่ เอาทำงานอีกแล้วครับผมปลาช่อนปลาช่อน นี่อู้อู้นี่ ใส่สวยๆอีกแล้วครับ จังกึ่งเลยเนาะ จังกึ่ง ปลดกระจายเลย ใส่สวยครับผมนี่ อย่ามาได้หลายเลยครับ รอบนี้อู้ จัง เอาละ เดี๋ยวรุ่นเบิ้งน้ำเถอะแกครับผม สิมานบ่ เอ็งนอดีนี่อู้ปลาช่อนปลาช่อนอู้ อู้ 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 สวยๆอีกแล้วครับผม นี่ ใส่นี่ครับผมใส่ตากแดด จัง โอ้มันเถอะเนาะ เครือก็ได้ ไอ้แน่อยู่ครับ แต่พอได้ปลด บ่ จังกึ่งเลยทีเนาะ โอ้ แกว่าปลดจนขี้ข้านปลดว่าสัน เอาอีกแล้วครับผมอู้เลี้ยงหลังมาเลย3 หลัง4 หลังซ้อนแล้วครับ นี่มีแต่ใส่สวยๆเลยครับผม อู้ จังกึ่งอะพี่น้องเอ้ย จังแล้วจังแล้วมีแต่ใส่นี่ครับ ใส่งามๆเลย นี่ละใส่นี่ ตากแดดนี่สุดยอดครับ พี่นี่ป้ากำลังไงครับนี่ รอน้ำมาอีกรอบนึงนี่ สบายใจเลยนี่ ได้หลายก็รอบแรกรอบเติมเหยื่ออยู่ครับ เพราะว่าเติมเหยื่อเนี่ยเอาไปเฮ็ดกับข้าวเบิดลบมาบัดนี้ได้หลายก็เก่าครับผม เอาอีกเลยครับผมอู้มันละเลี้ยงหลังเลี้ยงหลังเลยครับผมไอ้ย่านี่มีแต่ใส่เดียวกันอู้ปลาดุกปลาดุกปลานี่บัดนี้ปลาดุกครับดุกน้อยดุกน้อย ดุกงามๆครับดุกไม้ดุกไม้ ปลากระจายอีกแล้วครับผมนี่ เอาละ ดุกน้อยกินเลยครับบาน หัว แต่น้อยครับ กำลังใส่งามๆเลยปลาดุกก็ได้ ตัวใหญ่ ปานใดแต่ว่าก็โอเคครับ โอ้
หน่อยไร
จังกึ่งพี่น้องจังกึ่งครับโอ้โห โอ้ สุดยอด โอ้
โอ้